ก็รักกันเอ
ทำไมพูดอย่างนี้
ง
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้ข้า
ป้า
มึงมันมีอารมณ์ไง
เฮ้ยปอด
ไอ้คอร์ดไอ้จิ๊บหายป้าแก่ๆแล้วแรงๆหน่อยเดี๋ยวป้าแกไม่ตายหรอก
เฮ้ย
มันมีคนที่รักอีควรอยู่
ใครล่ะใครใครมารักอีขวด
อืมแงนหน้ามอง เอ๊ะ
เฮ้ย ไอ้ขอดมึง
โอ้ย
ไอ้คอร์ดไอ้จิ๊บหายเดี๋ยวกูไปกระทืบยายแม่งก็ดีไหมเนี่ย
ไม่เรา
โมโหมึงว่ะ
มึงห้ามมันเหมือนมึงจะซ้ำกูอ่ะ
อยู่ทำไมตายเถอะอีคอยอย่าบังคับใครเขาให้แต่งกันอีกรู้เปล่า
เออเออ
ไป
กูไม่ตั้งใจ
นี่
โอ้
เฮ้ย
พอไหม
พอ
เออ
ขอเวลาห้านาที เดี๋ยวกูไปขายตัวเอาเงินให้มึง
นี่ นี่นี่นี่อีคนนี้ ว่านาทีไม่ได้หรอก รูปร่างอย่างมึงต้องไปตลอดชีวิต
โอ้โหมึงดูถูกกู
ไม่ได้
เห็นไหมมีงอนอีกแล้วเนี่ย
มึงก็ดูถูกมัน กูจะบอกให้อย่างเงี้ย สุดยอดเลยนะเว้ย
เฮ้ย
เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยนะ
เซ็กซี่เหรอ
กูให้เลยสองหมื่นนอนกับกู
เฮ้ย
จริงปะเนี่ย
แล้วกูซาดิสด้วย เธอจะยอมพี่ไหมพี่ให้สองหมื่นเอาไหม
สองหมื่นเอาค่ะ
แต่ว่าพี่ชอบเตะชอบต่อยนะนิดเดียว
สองหมื่นเตะอีกที
จนกว่าจะคืนตังค์
เดี๋ยวกูหุ้นด้วยห้าพัน
โอ้โห
จะเอาไอ้ขี้ท่วมหลังตีนเลยได้ป่ะ
อย่าเลย นี่ยังไม่ทันเตะเลยหน้าเขาบวมแล้วนะเดี๋ยวอักเสบแล้ว
เขาฉีดมา
ไม่มีตังค์นะป้า
แล้วใครจะมีแล้ววะเนี่ยฮะ
ฉันขอโทษนะ จนปัญญาจริง ๆ ป้า
แกไม่มีแล้วใครจะมีวะเนี่ยมอง
จะไปหาเงินที่ไหนวะเนี่ย
โอ้โห
เข้ากรุงเทพมันต้องใช้เงินเนี่ย
ควรเอ้ย
จ๋าป้า
แม่เอ้ยแม่เอ้ยแม่เอ้ยนี่ป้าเพิ่งเห็นนะเนี่ย
อะไรอะป้า
เพิ่งเห็นเต็มเต็มตาป้าเนี่ย
ทำไม
ว่าคนมันไม่สวยขนาดนี้แล้วลูก โอ้โหโตเป็นสาวผิวผ่องเจ้าลูกเอ้ย นี่ถ้าเกิดว่าใครได้เป็นเมียนะ
ป้า
โอ้โหวาสนานั้นเนี่ยลูก
วาสนานะป้า
โอ้ยเลย มีตังค์ให้ป้ายืมไหมล่ะลูก
ว่าแล้วไงว่าแล้วทำไม
เออแป๊บเดียวอย่าคอยจะหลอกแดกตังค์อีกคน
ไปหรอกมีไหม
โถป้า
ว่าปลื้มผิดคนแล้ว
ชมซะสดิบดีเลยที่แท้ก็จะมายืมตังค์อย่างนั้นเหรอ ป้าจ๋าป้าก็เห็นด้วยนี่จ้าว่าฉันสมควรเนี่ยก็เป็นคนจนเหมือนกัน ฉันไม่มีเงินให้ป้ายืมหรอกจ้า
มันมีแต่มันโง่
ไม่มีแล้วใครจะมีอะทีนี้
มันเคยซื้ออะไรกินอ่ะ มันเข้าเซเว่นมันก็ขอตังค์ตามั่งแม่มั่ง
วันนั้นตาเข้าเซเว่นให้ตายี่สิบบาท
โห
โอ้ป้า
ฮะ
ฉันเพิ่งนึกออกจ้ะป้าจ๋า
เออนึกออกเหรอ
ถึงแม้ว่าฉันสมควรจะไม่มีเงินนะจ๊ะป้า
เออ
แต่ แต่ว่าฉันสมควรก็มีลูกหมูอยู่สองตัวจ้ะป้า
เฮ้ย
ลูกหมูเหรอ
ให้ก่อน
เฮ้ย
ไอ้สมควรบอกว่า ป้าจะไม่มีตังค์จ้ะแต่ว่าฉันมีหมู นี่มันจะให้พวกเราขี่หมูมันก็ไปกรุงเทพไหมวะ
ควรมึงบ้าเปล่ามึงจะให้พระเอกขี่หมูอ่ะ
อะไร ทำไม
ไอ้นี่กูถามจริงหมูมึงอะเติมน้ำมันเบนซินหรือดีเซล
โอ้ยแหมไอ้ไอ้ขอด ไอ้ไฟ
ว่าไงไอ้เข้ม
แหม ใครไอ้เข้ม
มึงอะ
กูอะตะขบไว้ มึงนี่โง่จริง ๆ ที่เขามีลูกหมูสองตัวเนี่ย เขาไม่ได้พวกมึงขี่ไปเขาจะให้มึงเอาไปขายเพื่อเป็นค่ารถเข้ากรุงเทพ
เออ เออ
นี่เป็นคนมันพูดอย่างนี้จริงๆเหรอ
เออ เออ มึงทำไมโง่ขนาดนี้ไว้คอร์ด
เออ
หมูเอาไปขายได้
ก็ได้เงินไงเนี่ย
เออ เอาตังค์เข้ากรุงเทพไง
เออ
โง่
มึงก็โง่
โง่จริงมึงมึงโง่นั่นเนี่ยมึงคิดไม่เป็นเลยมึงอะไรไอ้ควาย
อืม
มากเป็นควาย
มีมีดไหมกูจะแทงยายคอย
เฮ้ย
ควายจริง ๆเลยคิดไม่ได้ขาย
คบได้จริง
ไม่มีเลยเพื่อน
ได้
มีแล้วมึงยื่นมาทำไม
เอา
แต่ป้าจ๋า
ไม่ห้ามกันเลยนะ
หายอะลูก
แต่ว่าฉันสมควรเนี่ยไม่ให้ป้าฟรีๆหรอกนะจ๊ะ ฉันน่ะมีข้อแม้จากป้า ข้อแม้ของฉันนะจ๊ะก็คือ ฉันไม่รู้หรอกนะ ว่าพี่ขุนเนี่ยจะตามพี่ลำค้างกลับมาได้ หรือว่ากลับมาไม่ได้ แต่ว่าพี่ขุนจะต้องแต่งงานกับฉันสมควรเพียงคนเดียว
ใช่ตกลง
นี่ป้าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยัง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 ป้าป้าป้าอย่าเพิ่งตกลง
จริงเหรอป้า ขอบคุณจ้าป้า ดีใจอ่ะป้า
ป้า
ดีใจจ้ะ
อย่าเพิ่งตกลง
ๆ เดี๋ยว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 มึงอุดไว้ก่อน
ทำไมอะ
อุดไว้ก่อนอย่าให้แกพูด
ป้าอย่าเพิ่งไปตกลงสุ่มสี่สุ่มห้า
อะไร
มันจะตกลงไม่ได้ก็ตกลงได้
ดิ
มันจะตกลงได้ยังไงแล้ว
ไม่ได้ แต่งงานฉันไม่แต่ง
ต้องแต่งได้ต้องแต่ง
ฉันไม่ได้รักสมควรมัน
ทำไม
เอ้ยอันนี้เขาเรียกคุมถุงชนเปล่า
มาคุมถุงชนอะไร
เออ
มันไม่ใช่ไง
มันแต่
มันไม่ได้รักกันนะ
ไม่รักกันแต่งกันไปเดี๋ยวมันก็รักกันเอ
รักกัน
ทำไมพูดอย่างนี้
ง
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้ขาด
ป้า
มันไม่ได้ไง
พี่ขอด
โอ้ย
นี่ถามหน่อยให้แกแต่งงานกับคนที่ไม่รักแกแต่งเปล่า
อ้าวทำไมจะไม่แต่งอ่ะก็แต่งสิเขาบอ
อ้าว
เออ
กว่าเดี๋ยวก็รักกันเอง
ก็มึงมันมีอารมณ์ไง
เฮ้ย
ไอ้มีอารมณ์ไง
ไอ้คอร์ด
ไอ้คอร์ดไอ้จิ๊บหายป้าแก่ๆแล้วแรงๆหน่อยเดี๋ยวป้าแกไม่ตายหรอก
เฮ้ย
เบา
มันมีคนที่รักอีควรอยู่
ใครล่ะใครใครมารักอีขวด
อืมแงนหน้ามอง เอ๊ะ
เฮ้ย ไอ้คอร์ดมึง
ๆโอ้ย
ไอ้คอร์ดไอ้จิ๊บหายเดี๋ยวกูไปกระทืบยายแม่งก็ดีไหมเนี่ย
ไม่เรา
โมโหมึงว่ะ
มึงห้ามมันเหมือนมึงจะซ้ำกูอ่ะ
เอาดีๆเอาดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันป้าป้าป้าฟังก่อน
ยังไงป้า จะแต่งหรือว่าไม่แต่ง
เรื่องเนี้ยมันแต่งงานป้าตกลงสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ ไม่แต่ง
เฮ้ย
ๆ ดีดี
ไม่แต่งอย่างนั้นเหรอ
ไม่แต่ง
ดี
ทำไมอะ
ไม่แต่งก็ไม่ต้องแต่ง
ใครจะไปแต่งอ่ะ
หมูก็ไม่ต้องเอาไปขาย ใช่ เดี๋ยวตั้งกินแม่งเลย
ต้องไปเลย
ไอ้ขวด ตกลง เองจะไม่ช่วยป้าใช่ไหมลูก
ป้าคือฉันไม่แต่งงานน่ะ
ถ้าเองไม่ช่วยป้า ป้าคงต้องต้องขาดใจตายแน่ๆแล้ว
เอ้ยป้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาคอยป้าป้าป้า
เฮ้ย อยู่ทำไมตายเถอะอีคอย
เฮ้ย
มันยังไงเนี่ย
ป้าป้าป้าใจเย็นหายใจลึกๆหายใจลึกๆไว้ใจใจก่อนใจเย็นนะป้าใจเย็นๆสมควรดูป้าก่อนสิ
มันไม่ได้รักกัน
ป้า อย่าเพิ่งเป็นอะไรป้า
เอาไงดีอะ เอาไงดี
ใจเย็น
เฮ้ย
เดี๋ยวเอาหมูไปขายหมูไปต้มไปเชือดจบเลยนะไม่รู้จะเอาเงินที่ไหน
กูว่าตายจริงนะนะตายจริงนะนะ
พี่ควรปล่อย
เอางี้กัน กูคิดแผนออกแล้ว มึงยอมไปก่อนขุน
เฮ้ยแต่ว่าไม่อยากแต่งงานกับสมควร
มึงฟังกูดิ มึงยอมไปก่อนพอถึงเวลาส่งตัวเข้าหอใช่ไหมล่ะ มึงดับไฟให้มืดเลย แล้วมึงก็เดินออกหลังบ้านไปเดี๋ยวกูเดินเข้าหน้าบ้านที่เหลือกูกับอีควรกูจัดการเอง แต่มึงอย่าเผลอมาออกหน้าบ้านนะ
ทำไมอะ
เดี๋ยวจะมาได้กับกูเข้า
ยังไงไม่เป็นไร
เออ
ยังไงป้า
ไม่ต้องเจอกันเลยอีกแล้วลูกแม่
โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะ
อ่าป้าป้าตกลงแต่งก็แต่งจ้ะฉันทำเพื่อป้าเลยนะจะได้ไปตามน้ำค้างไง
ขอบใจมากนะลูกนะ คุณขอบใจจริงๆลูก
สบายใจแล้วนะป้านะ
สบายใจสบายใจ
ถ้างั้นป้ากินอยู่กินยาพักผ่อน
ป้าไปค้างก่อนนะ ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปครับ
พี่คอยฝากบ้านด้วยนะ
อย่าบังคับใครเขาให้แต่งกันอีกรู้เปล่า
อ้าว
เออเออกูไม่ตั้งใจ
ไปอืม
โอ๊ะ
เอ้ย สมควรขายหมู ให้คุณสู่กทม ตามคนหัวหมอลืมแม่ น้ำค้างทำได้ ไรข้อแม้
เขินจัง
ลืมพระคุณแม่ จบมวน
เขิน
ทิ้งข้าวเขียวเขียว ทิ้งเขียวไม่คอย ปล่อยให้ประคลอยคร่ำครวญ
พี่เอาชุดแต่งงานสีอะไรชมพูไหม
จะรีบไปไหน รีบเหรอ รีบเอาหมูไปขายก่อนนะสมควรตื่นเต้นอะไร
สมควรลงทุนเต็มที่
เอานะที่เหลือกูจัดการเอง
หวังให้พี่เคียงข้างขอรักจังพี่คุณจ้า
เฮ้ย
พี่จงกลับมา โดยด่วน
ไม่ตื้อจังเลย
ฉันขายลูกหมู ให้เขาเอง วันนี้ไม่เจ๊งก็จวน
ไปทาดอลลี่อายใหม่เลยไม่ชอบอะ รีบเอาหมูไปขายเลย
ไม่ขอนเจอฉัน
เอ้ย
จุ๊บ
เฮ้ย
ยัง โอ้ จะจับเลยมันเนี่ย
แล้วมานะ
ไปไปขายหมู
เอาตังค์มาด้วยก่อน
เออ ขายหมู
ตามไปทำไมเนี่ย
หน้าตาสวย
ติดตามรับชมการแสดงกัน